สวัสดีครับ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และผมณัฐรุตถาพรทองสุดีครับ ผู้บริหารการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเข้าร่วมประชุมเพื่อขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงมหาดไทย โดยนโยบายหลักๆที่เกี่ยวข้องกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็คือการลดค่าใช้จ่ายพลังงานไฟฟ้าให้กับประชาชน พร้อมกับเพิ่มการใช้พลังงานทางเลือกนะครับด้วยการส่งเสริมการติดตั้งโซลาร์เซลล์ solar rooftop ในสถานที่ราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และไฟส่องสว่างสาธารณะครับ นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ร่วมประชุมเพื่อขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงมหาดไทย กับตัวแทนจากหน่วยงานในสังกัด โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA มีนายสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเข้าร่วมประชุมด้วย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้มอบนโยบายพร้อมเน้นย้ำภารกิจที่สำคัญอาทิ การปกป้องและเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ การลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน การลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานไฟฟ้า และน้ำมันของทุกส่วนราชการ การสร้างต้นแบบให้ประชาชนได้เห็นตัวอย่างของการใช้พลังงานทางเลือก ด้วยการส่งเสริมการติดตั้งโซลาร์เซลล์และ solar rooftop ในสถานที่ราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมถึงไฟฟ้าส่องสว่างสาธารณะ พร้อมทั้งสนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้า เพื่อมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนให้ได้ตามเป้าที่ได้วางไว้ ส่วนการบริการประชาชนแบบ One Stop Service เพื่อมุ่งสู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัล โดยนำเทคโนโลยีดิจิทัลที่ทันสมัยมาใช้ในการปฏิบัติราชการ การทำธุรกรรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความโปร่งใส ขจัดช่องโหว่ที่เอื้อต่อการทุจริต รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ยังได้ขอให้บุคลากรทุกคนยึดหลักการทำงาน ทันโลก ทันสมัย ทันท่วงที ปรับปรุงพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง โดยมีเป้าหมายสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจ การพัฒนาทางสังคม รายได้ สร้างความสุขและความพึงพอใจให้แก่ประชาชน ซึ่งจะเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จของการดำเนินงาน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงมหาดไทยที่พร้อมดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทย โดยมีเป้าหมายสร้างการเติบโตของเศรษฐกิจควบคู่กับการพัฒนาสังคม เพิ่มรายได้สร้างชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีให้กับประชาชนต่อไปครับ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ผมณัฐรุตถาพรทองศรีขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ